แก่แล้ว หรือยังยากแต่มันนั่น
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ป้าศรีพามา ดูต้นฝรั่ง ฝรั่งแดงค่ะ ฝรั่งแดงฝรั่งดำนี่แหละ
ผมว่าดินตาดินเดิมอ่ะก็ดินผมไม่ต้องห่วงเนาะ ต้องขยันปุ๋ยหน่อยนะที่ ดินเดิม ปลูกแล้วมันงามดีจังมันพื้นที่เดิมที่นั่น
ฝรั่งแดงค่ะ
ผมว่าดินเขียว
ใบก็สีแดง ลูกก็สีแดงฝรั่งดำนี่แหละ
ใบก็แดง ก็แดง
ลูก
ลูกก็แดงเนื้อก็แดง
มีลูกก็เหรอ
ลูกก็ออก แดงแดงสี สีลูกกับสีใบก็เหมือนกันค่ะ
ไปนั่น
เขามาจากไหนก็ไม่รู้
น้องกอง
เนี่ยค่ะ
สะเดาสะเดาก็ยังมีต้น สะเดาดำอ่ะ
เพื่อนๆเห็นไหมคะ นี่คือต้นฝรั่งค่ะ
มีทั้งขาวอ่ะเอามีทั้งขาวทั้งดำอ่ะ
เออจะได้ขโมยง่ายๆนะบอก
อ๋อ
ฝรั่งแดง
บอกให้รู้เลยว่าต้องขโมยง่ายๆนะว่าอยู่ตรงไหน
นี่ค่ะเพื่อนๆ ฝรั่งแดง
ดำก็อยู่ตรงนู้นแหละ
ฝรั่งดำนี่แหละ ลูกมันจะออกสีดำๆแดงๆ
สะเดาอะไร
เอ่อ ลูกจะคล้ายๆฝรั่งขี้นก
น้ำในรถขึ้น
แต่ลูกใหญ่กว่า
แต่ไอ้ที่รถแล้วมันไม่อยากขึ้นนะ
ฝรั่งไส้แดงๆอะค่ะ
อืม อืม
ไส้สีแดงพอ
เนี่ย
แก่มาก็หวานหวานมาก
กะเพรามั่งอะไรเนี่ย
มีรสชาติหวาน
มัน
หวานหอม
มันบินไง แต่อย่างเนี้ยอร่อย
อร่อยค่ะ หากินยากนะคะ ฝรั่งสีแดงเนี่ย หากินยากค่ะ ไม่ค่อยมี ไม่ค่อยมีคนปลูกค่ะ พอดี ที่บ้านคุณตาทรงเขาปลูก เขาอนุญาตให้มาถ่าย ก็เลยมาถ่ายค่ะ มาถ่ายฝรั่งให้เพื่อนๆดู ว่า นี่คือฝรั่งแดงนะคะ
ก่อไฟทำน้ำหมงน้ำเข็งอ่ะ
ไม่ใช่ฝรั่งสีเขียวอย่างที่เราเคยเห็น ฝรั่งสีเขียวจะมีทั่วไปค่ะ พวกชาวสวนก็จะปลูกเอาไว้ขาย หรือว่า ตามบ้านก็จะปลูกเอาไว้ทานกันเอง แต่ที่บ้านคุณตาทรงเนี่ย เขาปลูกฝรั่ง พันธุ์นี้ไว้ เพิ่งปลูกได้ปีหนึ่งค่ะ ฝรั่งแดง ฝรั่งดำนี่แหละ มีลูกแล้วค่ะ ลูกมันแก่แล้ว คุณตาเขาก็เก็บไปทาน เขาบอกว่า
มันมีมันมีทั้งปี
ลูก ลูกมันจะคล้ายๆฝรั่งขี้นก แต่ลูกใหญ่กว่า ข้างในไส้สีแดง รสชาติหวานหอม
ของดีนะของที่เปิด
ทานอร่อยมาก
นะ ไปทำ
ตามสวนก็จะไม่ค่อยมีปลูกนะคะ
จะดีเขาว่าอันนี้เขา
ไม่ค่อยมีปลูกเท่าไหร่ ก็พอดีป้าศรีมาเห็นที่บ้านคุณตา คุณตาทรง ก็เลยขออนุญาตเขาถ่าย
เอา ปลูกหน้าบ้านนะ
คุณตาเขาก็อนุญาตถ่ายมาให้เพื่อนๆดูค่ะ
เออ แล้วลูกนี่นะ เนี่ยวันนี้โตแล้วหลายปีแล้วแต่ยังไม่ตายไทยมันตายห้าปีอย่างนี้ โตตั้งนู้น
นี่แตงเอาปูนให้แก
นี่ค่ะ
เขาตายมาเพิ่มให้หน่อยนี่นะ
ฝรั่งแดง ฝรั่งแดงหรือฝรั่งดำนี่แหละ
เขาเรียกไอ้เตงเนี่ยหมายความว่าไงบ้าง
ลูกมันจะออกดำๆแดงๆ
ไอ้เตงเนี่ยแปล
ข้างในจะเป็นสีแดง เนื้อสีแดง
อีเตงเหรอ
รสชาติหวาน
เอ่อ ไอ้นี่มัน
นี่ค่ะเพื่อนๆ
ไอ้เดี๋ยวเดี๋ยว
ที่บ้านคุณตาทรงมีอยู่ต้นเดียว
เดี๋ยวยังไงเนี่ยเอาเดี๋ยวนี้
เขาเรียก
เอ่อ ป้าศรีเห็นก็เลยขออนุญาตเขาถ่าย
ตรงเตง
เขาก็อนุญาตค่ะ
เออใช่ เอา เพื่อนเพื่อนเรียกมันทุกคนอ่ะ
เจ้าของบ้านค่ะ
ปูปูตรง
เดินชมสวน
ตรงเตงนะ
คุณตาทรง
ฉันเรียกอีจ่อย เรียกประจำ
อ๋อแต่ตัวน้อยเขาเรียกใจคนอีสานใช่ไหม
จอย
ใช่ไหม
จอยเอ้ย
พี่ทอง มันหล่อนะ
นี่ค่ะ
ตัวน้อยเรียกใจ เดี๋ยวอ้วนคนนั้นไม่มาแล้วไปเจอ
เพื่อนๆคะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้
มาสองวันแล้วนะ
มีประโยชน์ป้าศรีก็ขอให้เพื่อนๆกดไลค์
แล้วอยู่ทำไมไม่เดินโอ้โหขอนี่หน่อยซื้อ
กดติดตาม กดกระดิ่งให้เพื่อนๆให้ป้าศรีด้วยนะคะ
อุ้ยคนนั้นอ่ะ เขาบอกว่า
แหมเรียก
เออ
ป้าศรีขอกำลังใจจากเพื่อนๆค่ะ
มึง มึงไปซื้อ สิบบาทยี่สิบบาทนี้ถ้าเอาไปจิ้มน้ำพริกอะไร
สำหรับคลิปนี้ป้าศรีขอจบลงเท่านี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ
ทีนี้ฉันก็ไปเด็ดผักมา
นี่คือฝรั่งแดงค่ะ
ได้กำนึงเนี่ย
ฝรั่งแดงฝรั่งดำนี่แหละลูกจะ
เขาว่าฉันใหญ่เลยมึงเขาทางกันหลังมึงอย่าไปไปเอาขโมยเขาอย่างนี้
เป็นสีดำๆแดงๆเหมือน ลักษณะของลูกจะคล้ายๆฝรั่งขี้นกแต่
ฉันไม่ได้ขโมยอ่ะ
เขาไม่รู้จักกระเดกว่าตัวอะไร
ลูกใหญ่ค่ะ ลูกใหญ่ไส้แดงค่ะ
มากันแต่อะไร
รสชาติหวาน
อ่า
รู้ไหมเขารู้ไหม
หวานหอม
เจ้าของเขาอ่ะ
ทานอร่อยค่ะเพื่อนๆ
ฉันคุ้นกันอย่างนี้มึงคุ้นนะมึงอย่าหัดเขาอ่ะ
สวัสดีค่ะ
ให้